สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันนะไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่อย่างเคยนะคะ วันนี้นะไอด้าจะมาใส่ปุ๋ยพริกกับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวน้องไอด้าขอตัวทำงานเลยนะจ๊ะ
ไปลูกไป
ค่ะ
ไปเอาปุ๋ยที่ปลูกอ่ะ
ปุ๋ยที่กอง นี่ดูพริกค่ะทุกคน
ใส่ไปเลยลูก
นี่
ใส่เหมือนที่เคยใส่อะลูก พริก2 เดือนกว่าแล้วใส่ปุ๋ยกันหน่อยเมื่อวาน ฝนตกแรงก็เลยใส่ปุ๋ย
นี่ ให้รอบๆโคนเลยนะคะ
นี่ค่ะทุกคนพริก2 เดือนกว่าแล้ว ก็ทรงก็จะ ประมาณนี้ค่ะจะได้เก็บได้ละ2 เดือนครึ่งก็เริ่มเก็บพริกงามได้แล้วค่ะ สวยไหมคะทุกคน เนื้อที่ที่ปลูกก็ประมาณ2 ไร่นะคะ มีพริกจินดากับพริกยำนะคะเดี๋ยวพริกยำ มีลูกแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู วันนี้แม่น้องไอด้ากับน้องไอด้าก็จะมาใส่ปุ๋ยพริกจินดานะคะวันนี้ นี่ สวยไหมคะทุกคน ก็สวยอยู่นะ นี่
อยู่นี่ค่ะ
นี่น้องไอด้าทำงานแล้วค่ะวันนี้ ฝนตก ก็จะช่วยกันใส่ปุ๋ย
บ้านเพื่อนๆเก็บตกกันบ้างหรือเปล่าคะคอมเมนต์มาบอกน้องไอด้าหน่อยนะคะ มีดอกแล้วด้วยใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ
ใกล้จะได้เก็บแล้วนี่มีดอกติดละ เม็ดงาม สวยอยู่ค่ะ นี่2 เดือนครึ่งก็เล็มเม็ดงามกันแล้วเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะคะว่า เก็บเม็ดงามได้กี่โล พริกชุดแรกเม็ดงาม นี่ ประมาณ2 ไร่ค่ะเนื้อที่ที่ปลูก ทำกันเองในครอบครัวค่ะไม่ได้จ้างใคร ช่วงปิดเทอมน้องไอด้าก็จะมีงานเยอะหน่อยค่ะ นี่ทุกคนพริกสวยไหมคะ สวยนะเนี่ย ใกล้จะได้เก็บใกล้จะได้ขายแล้ว นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระป๋อทุเรียนเดี๋ยวลงทุเรียนแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูพริกต้นนี้ แปลกกว่าเขาเพื่อนเลย สงสัยจะพริกหลง นี่เพื่อนๆดูทุกคนดูเลย พันธุ์อะไรเนี่ย ยังดกอ่ะ สวยมาก มีหลงอยู่ ต้นสองต้นนะคะในแปลงไม่รู้พริกอะไร พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็กระป๋องเดียวกันนะคะที่เพาะเนี่ย แต่มันต้นนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยเนี่ย ดูสิคะสวยนะเนี่ยดกซะด้วย ดู ทุกคนดู นี่
ใช่ ข้างหลังยาวเลยอ่ะ
นี่สวยมากวิวข้างหลังก็เป็นภูเขา
เห็นดอกสีขาวๆเต็มเลยอ่ะแม่
นี่ สวยไหมคะทุกคน ถ้ามองไกลๆก็จะมีรั้วกั้นช้างหนึ่งรั้วกั้นช้างป่า เห็นไหมคะ สวยมาก น้องไอด้าทำงาน ข้างหลังมีรั้วกั้นช้างป่านะคะทุกคน เพราะว่าติดเขาติดป่า ก็จะ วิวก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยอยู่นะ เนื้อที่ในไร่ที่แม่น้องไอด้าทำงานอยู่ที่แม่น้องไอด้าปลูกพริกอยู่ค่ะ เนี่ยนี่ก็จะปลูกทุเรียน อันนี้ก็สวนยาง แม่น้องไอด้าที่ตัดอยู่นะคะนี่ ใกล้ๆกับแปลงพริกอะค่ะ นี่ งั้นยังไงแม่น้องไอด้าขอตัวใส่ปุ๋ยกับน้องไอด้าก่อนนะคะ ฝากช่อง YouTube น้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไอด้าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน